เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับเราพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับวันนี้เรามาอยู่กันใน LOL The Series นะครับ เดี๋ยวดูก่อนเจอตัวอะไร Riven โอเค เอาเป็น เอาดาบไปเจอมันไหม damage แลก damage ไป เน้น damage เน้นย้ำๆเข้าไป ก่อน สำหรับ Sett เจอ Riven นี่ ผมว่าค่อนข้างที่จะสูสีนะครับ ต้องมาดูกันว่า ใครจะ ชิงลงมือก่อนกันนะครับ ถ้าสมมุติว่าฝั่งนั้นเขา ลงมือก่อนก็ เสียเปรียบ หรือไม่ถ้าสมมุติว่าเราปลดโล่เขาได้นะครับแล้วสวนอันนี้คือเราได้เปรียบแหละ เพราะว่า Riven จะเป็นง่อยทันทีถ้าสมมติว่าโล่เขาไม่มีประโยชน์นะครับ แต่อย่าลืมครับว่าเขามี dash ครับ ก็เราต้องเป็นฝ่ายที่ น่าจะเป็นฝ่ายที่จะตั้งรับนะครับ มีคน AFK ด้วยโอ้โหยังชอบเลยน่าจะหลุดครับ เอ็กโค มาแล้ว นั่นไงของ damage จริงด้วย โดนโอเค 5 วิมา ครับที่ ผมว่าตอนนี้เราก็ใช่ย่อยนะ ค่อยๆเล่นครับตอนนี้ต้อง ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังไม่ถึงเวลานะครับเพราะว่าเขามีท่าวิชาสามดาบเขา เราต้องค่อยๆเล่นครับ เฮ้ยโดนด้วยเหรอ ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไป อย่างนี้ โอ้เดี๋ยวผมไป cancel ทำไมวะ ที่สุด ผมว่าอัพแบบเนี้ยโอเคสุดละเพราะว่า เราจะต้องเจอ Riven โดยที่ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะ dash มาตอนไหนนะครับเพราะว่าท่านี้เราสามารถ ต่อยดิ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 ต่อย ต่อยดิต่อยดิ ตายไป สวย ได้เปรียบแล้ว อย่าพลาดบอกแล้ว <laughs> มันชิงจังหวะครับ คือ แชมเปี้ยนสองตัวนี้คือแม่งชิงจังหวะกันล้วนๆอ่ะ ถ้าใครจังหวะดีกว่าก็ชนะไป เอาอะไรดีวะ ว่าเรา เอา barrier ของเราดีกว่า barrier ของเราแม่งสำคัญสุดละสำหรับผมนะ โอเค
If anyone's watching this fight, they owe me money.
มาละต่อเลย ต่อไป ไม่ทัน โอเคไม่เป็นไร ดันไปครับ ดันเข้าไป โอ้โห มันเร็วกว่าที่คิดว่ะไม่เป็นไร เราจะออกเป็นพาชครับ เอามา เขาเรียกว่าเอามาตอด ได้เลือดด้วย แล้วก็ตอดได้ด้วยนะครับ นี้เดี๋ยวเราจะออกเป็นของ damage และ เพราะว่าเราได้เปรียบ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเราได้เปรียบเขานะครับ mastery ค่อนข้างที่จะคล้ายกัน นะครับ jungle นิดาลีนี่ผมว่าค่อนข้างที่จะ ช่วงต้นเกมนี่ไม่เท่าไหร่ โอ้มาแล้ว เฮ้ย เอาเรื่องวะ โอ้อยู่ข้างนานนั่นนี่
My coat cost more than this whole damn place.
โอ้ไม่ไหว โอเคไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือผมว่าเดี๋ยวพอเลเวลเรา6นะครับ น่าจะดีกว่านี้นะครับ เมื่อกี้ผมประมาทไป ว่าผมคิดว่าเอ้ย Conqueror ฉันมาแล้วแต่ ignite เรา fight ที่แล้วเขาไม่ได้ ignite หรอก โอ้ตายตายตายเสียหายเสียหาย โอ้เสียหายเลยเสียหายเลยเสียหายเลยนี้ แย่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  โอ้ เอสนำห่าง8ตัวแต่ได้อยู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 ่ได้กองนี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องได้ต้องได้ต้องได้ โอเค ต้องดันให้เร็วที่สุดครับตอนนี้ เราต้องหาทาง ทำลายคอมโบมันเว้ย โอ้ยตายนึกว่าคีปอยู่นี่ โอ
No tapping out, my
เคไม่เป็นไรอีกไนท์เรามาแล้ว เราไม่รู้ว่าเขา อัพอะไรมาก่อน นั่นแหละคือปัญหาเว้ยถ้าสมมติว่าเขาอัพอะไรนะคีสไตล์ป่ะ ก็อาจจะ เล่นยาก
All people want to
ได้เปรียบแล้ว ตอดไปเรื่อยๆค่อยๆค่อยๆตอกค่อยๆตอด ค่อยๆตอดไปเรื่อยๆนี่โอ้โห ไม่เอา ไม่เป็นไรค่อยๆเล่นไป
Oh, the line of people trying to take me down just ain't long enough.
โอ้แม่งเลเวลเยอะกว่าเราอีกได้ไงวะ อ๋อ น่าจะเป็นเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรคิวตอนเราต้นเกมมันได้ประสบการณ์น้อย คุ้มกว่าเยอะครับ เราคุ้มกว่าเยอะเราคุ้มกว่าเยอะ ผมไม่รู้ว่าเขากำลังล่อให้เราจ่ายสเปลอยู่หรือเปล่านะ แต่ผมจะพยายาม ค่อยๆค่อยๆตอดไป เรียบร้อยครับสบาย
Yeah, that's what I
นะ เราจะไม่ทำอะไรผีผามเด็ดขาดครับตอนนี้คือเขา ไม่เอาอ่ะผมว่าเรา ออกเป็นของ defense ไปก่อนดีกว่าเอ้ยไม่ เดี๋ยว เราได้เปรียบเว้ย เดดดันดีไหม ชิคเหรอ ก็ใช้ได้นะ สองอัน นี่มา โอ เค
You swing on the boss? You better not miss.
ก็น่าจะโอเคนะครับ เพราะว่าถ้าเราออกของแบบเนี้ย มันจะทำให้เรายืนเลนได้เยอะขึ้นเว้ย โดยที่แบบไม่ต้องพึ่ง ขวดเลือด มากเท่าไหร่
When you're on top, there's always some chump
ต้องค่อยๆเล่นไป
pulling at
คืออย่างที่บอกครับตอนนี้
scuffing up your nice shoes.
ตกมาดิเพื่อน ไม่เอาฉันเอานะ โอ้ยไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม ไม่คุ้ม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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลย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  ใจร้อนไปหน่อยครับ
I don't bother with jabs.
โอเคเสียคลิป ไป
Going hard.
โอ้ตายแล้ว โอ้ อาคลิป งานหยาบแล้ว
Busted heads.
ตายครับ โอ้ พลิกยังไงวะเนี่ยผมว่าพลิกยากว่ะ
I gotta get rid of these things from Mama.
พลิกไฟยากว่ะ พลิกไฟยากพลิกไฟยากไม่เป็นไร ไอ้โอ้ยทีเดียว เอ้ยถ้าเลือดเราเยอะกว่านี้คือ เชี่ยเอ้ยเอาว่ะ เอาว่ะ เลือดเราน้อยเกินไปเว้ยเมื่อกี้ เลือดเราน้อยเกิน โอ้ยตายตายตาย คือเมื่อกี้ถ้าเลือดเราแบบเยอะกว่านี้นะเว้ยคือแบบ เชี่ยนิดเดียว
All right, I'm warmed up now.
นิดเดียวนิดเดียวไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เมื่อกี้เรา stunner แบบไอ้นี่เรา stunner แย่ด้วยแหละ ก็เลยอาจจะทำให้ จังหวะเรา น่าจะได้ค่าก็ไม่เป็นไร
A wise master.
สบายสบาย ตอนนี้ถือว่าสูสีครับชิงจังหวะอย่างเดียวเลยจริงๆเลนนี้บอกแล้วเล่นสนุก เลนนี้เล่นสนุกครับ โอเคสวย
I ain't no half-breed. I'm a full breed, but I'm the only one.
เขาจ่ายอีกไนท์ไปแล้วแต่เขายังมีแฟลช โอเคเดี๋ยวผมวิ่งไป โอ้โหวิ่งไม่ได้ละ โอ้บ้าชิป
People say they don't like violence,
ไม่ได้นี่แล้วว่า
but they all watch.
ได้จอเกาะมาแล้วเอาแล้ว ต้องเอา ปั้นเรามากันไม่เป็นไรค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไม่เป็นไร ใจเย็นๆครับตอนนี้คือ อย่างที่บอกครับค่อยๆเล่นครับ
Things you just gotta do yourself.
นั่นคือ ปัจจัยครับ เพราะว่าถ้าเราสตอไปแบบนี้ถ้ามองโลกในแง่ดีเลยเว้ยว่า ตอนนี้ยังไงเราก็ไม่เสียเปรียบ แม่งไว้หนึ่งเลเวลแต่ไม่เป็นไร ค่อยๆเล่นไป มันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องแบบ
Coming through.
ไปเล่นเร็วอะไรเท่าไหร่นะ เพราะว่าสำหรับผมคิดว่า ไปต่อครับค่อยๆเล่น ค่อยๆตอดไป ค่อยๆไปเรื่อยๆ They got no tank ใช่มันไม่มีแทงเรามีแทงนะเว้ย อย่างน้อยๆผมกับ Echo ก็ยังพอที่จะทำให้พวกมันแบบจ่ายสเปลได้ สวัสดเสร็จแล้วเจอกัน
It's all fun and games till someone gets their face caved in.
เอานะ เฮ้ย เกินไป โอ้โหไม่ได้คลิปเลยโอ้โหอย่างชอบเลย เดี๋ยว
Well,
โอ้พี่ ไม่ช่วยผมจริงเหรอพี่ โอเคสวย สวยครับ ก็ยังเป็นทางด้านของ
Only thing an honest living makes you is broke.
ทีมเรานะได้ เปรียบ ถึง top lane อย่างเราจะดอยแต่ก็ไม่เป็นไร เอ้ย มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Somewhere out there, some man needs some
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ จัดการที่เหลือเองเพื่อน
Things I love. Breaking necks and fine Ionian silk.
ไม่เอา สวย อีเลือดเราน้อยเกิน นี่ไม่เป็นไร เลือดเราน้อยเกินอ่ะ
Everyone's got a plan. Get slammed.
สวย ยังไม่ถึง Oh my god สวย
The light will guide you, even now.
สวย เอโอ ปาดีเจ้านิโกะ
Always said I had her
น่ารักอะ <laughs> ตัวละครที่น่ารักมากเราจริงฟุ้งฟริ้ง เจ้านิโกะฟุ้งฟริ้ง
Bounce, then come out swinging.
สกรักเหลือไหม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา ครีบก่อนเอาครีบก่อนเอาครีบก่อนเอาครีบก่อน เพราะว่า DS เรานี่บอกเลย น้อยจัด
You know, life's really all
ดันต่อได้ดันต่อได้ดันต่อได้ ไปดันไปดันไป ต่อย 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 ต่อยต่อย โอเคกำลังมาเพื่อน
Probably shouldn't have worn my nice pants to this.
มา แล้ว jungle เข้ามานี่หาไม่ออกเลยนะ
It's for lightweights.
ไม่เป็นไร
Must be a fight brewing. My fur just stood up.
กำลังไปจ้า กำลังไปจ้า โอ้โห เยี่ยของโคตรเยอะเอาจริง 11-1 โอ้ยอมเถอะ ไอพี่เขาเถอะ โอ้โห พี่สุดยอดมาก
Words are fighting words.
ยอมรับเป็นตัวพี่มาก ของพี่แม่งแน่นปักเลย ของพี่แน่นจัดเลย
Ionia.
นั้นต่อครับ พังป้อมต่อพังป้อมต่อครับครับ ผมว่าเราพังป้อมแป๊บเดียว ให้เราต่อยแบบเนี้ย ไป ไป ต่อยไปเลย ต่อยไป โอเค นี่แน่ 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 มาครับกลับเฮ้ยจบแล้วเหรอ โอ้อะไรเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ my god จริงฉันยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย